สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ถูกหวยยกวง คณะหมอลำเสียงอิสาน ถูกหวยยกวง แม่นกน้อยเล่า พ่อหลอดสั่งไว้ก่อนลา ให้ซื้อเลขนี้ วันที่ 16 เมษายน ที่บ้านพักหมอลำเสียงอิสาน เลขที่ 555 บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานที่ทำพิธีบำเพ็ญกุศล สวดอภิธรรม นายไมกิจ ฉิมหลวง หรือพ่อหลอด อายุ 71 ปี ญาติพี่น้องและลูกวงจับกลุ่มคุยกัน หลังรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 71 ซึ่งตรงกับอายุพ่อหลอด ทำให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านพัก และลูกวงเสียงอิสาน ถูกหวยกันทุกคน โดยแม่นกน้อยอุไรพรนำลอตเตอรี่ที่ซื้อมาโชว์หลักฐาน รูปถ่าย พร้อมกับเล่าว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวจำนวน 15 ใบ เพราะก่อนที่พ่อหลอดจะเสียชีวิต ขณะยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ และยังพูดสื่อสารกันได้ พ่อหลอดบอกว่าอยากกลับมาสิ้นใจที่บ้าน และบอกให้ตนไปซื้อลอตเตอรี่ 71 ซึ่งเป็นอายุของพ่อหลอด ซึ่งตนได้สั่งซื้อกับแผงขายลอตเตอรี่เจ้าประจำ 71 และ 17 อย่างละ 15 ใบ พอมาวันนี้เลขท้าย 2 ตัวออก 71 ตนรู้สึกดีใจ เหมือนพ่อมาให้โชค และญาติพี่น้อง ลูกหลาน และลูกวงเสียงอิสาน ถูกหวยกันทั่วหน้า ครั้งแรก แอดมินเพจได้โพสต์แจ้งข่าวว่าพ่อหลอดเสียชีวิตอายุ 73 ปี ซึ่งไม่ตรงกับอายุพ่อหลอด พอมีผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์ จึงบอกอายุที่ถูกต้องไป ว่าพ่อหลอดเกิดวันที่ 20 พฤศจิกายน 2495 อายุ 71 ปี หากพ่อหลอดยังอยู่ คงจะนั่งยิ้มที่ให้โชคลูกหลานถูกหวยกันทั้งวง คนละ 10 หรือ 20 ใบ ตามกำลังของแต่ละคน ขอบคุณพ่อมากๆ ที่ให้โชคลูกหลานบ้านตองห้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว.com ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ